กราบสวัสดีเพื่อนๆกันทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันครับ รบกวนเพื่อนๆด้วยครับ กดไลค์ กดติดตาม และก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ตอนนี้ครับคิดเห็นยังไงกับเหรียญ XRP ครับผม คิดว่า XRP ครับ จะมุ่งสู่ 10 ดอลลาร์ได้หรือเปล่าในปีนี้เนาะก็ลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับเหรียญ XRP ครับผม ตอนนี้ราคาครับอยู่ที่ประมาณ 84 เนาะได้ย่อตัวลงมาจากเมื่อเช้าครับ คือเมื่อเช้าครับราคาน้องเนี่ยวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ88 89 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วง 7 โมงเช้า ก็ตอนนี้ราคาเนี่ยก็ร่วงลงมาที่ 84 บาทนั่นเองครับผม ก็รู้สึกว่าช่วงเช้าเขียวช่วงเย็นแดงเนาะ <laughs> ก็ยังว่าครับเมื่อราคาขึ้นคนก็ทยอยขายกันครับ มันก็ราคาร่วงปกตินั่นเองครับผม และก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับผม คือศาลครับได้สั่งให้ทาง Ripple ครับชี้แจงเบื้องต้นในการยื่นอุทธรณ์ครับผมในวันที่ 15 มกราคมปี 2025 นั่นเองครับผม ถ้าหาก SEC ครับไม่สามารถปฏิบัติตามกฎกำหนดเวลาดังกล่าวได้ครับ การยื่นอุทธรณ์จะถูกยกเลิกครับผม ก็ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมในวันที่ 15 ที่จะถึงนี้เนาะ พอดีผมไปเห็นหนึ่งกระทู้ที่น่าสนใจมาครับ มีการมาป้ายเพื่อนอีกแล้วเนาะ พอดีผมเห็นกระทู้หนึ่งในทวิตมาครับ เขาบอกว่า หากคุณเนี่ยซื้อ XRP ในมูลค่า 1,000 ดอลลาร์ ในวันเลือกตั้งสหรัฐ คุณจะได้ผลตอบแทนของ XRP เท่าไหร่ 1,000 ดอลลาร์ในวันที่ 5 พฤศจิกาเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 5 พฤศจิกา 2024 ครับผม ในตอนนั้นครับ ราคาของ XRP ก่อนวันเลือกตั้งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.48 ดอลลาร์ครับผม และจนถึงปัจจุบันครับ วันที่ 13 มกราคมปี 2025 ครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.4 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 86 บาทนั่นเองครับผม ถ้าเกิดว่าซื้อมาตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกาเนาะจนถึงวันนี้ครับ ในจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์ครับ คุณจะได้กำไรมาทั้งสิ้น 3,848 ดอลลาร์นั่นเองครับผม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ที่ประมาณ 384%นั่นเองครับผม เนาะสำหรับใครตั้งกระทู้นี้ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้อยู่ ผมตอบให้แล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบนี้จะเรียกกาวได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็เป็นว่ามาพูดคุยแล้วกัน โอเค มาอัปเดตข่าวสารสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับข่าวแรกครับ เขาบอกว่าชิบะอินุครับได้โชว์ศักยภาพอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากธุรกรรมครับพุ่งขึ้นมากกว่า 800 ล้านครั้งครับ ชิบะอินุครับได้สร้างความตื่นตาตื่นใจอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยระบบของชิบาเลียนครับที่ทำให้จำนวนการทำธุรกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 800 ล้านครั้ง ในระยะเวลาอันสั้นครับผม ชิบะเลียนคือ layer 2ของบล็อกเชนของชิบะอินุครับผมที่ช่วยลดค่าธรรมเนียมและเพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรม จำนวนธุรกรรมของ Shibarium ครับสูงขึ้นกว่าเครือข่ายของ Cardano ถึง 8 เท่าครับ ความสำเร็จนี้ครับทำให้แฟนๆของ Shiba Inu รู้สึกถึงศักยภาพของเครือข่าย และขณะที่แฟนๆ ADA ครับอาจรู้สึกกดดันจากความก้าวหน้าของคู่แข่งครับผมข่าวต่อมาครับเกี่ยวกับเหรียญ XRP ครับผม เขาบอกว่า XRP ครับมีโอกาสพุ่งสูงถึง 60% หากกาลี่ครับได้ลาออกจากตำแหน่งครับ รายงานระบุว่า XRP ครับอาจเติบโตขึ้นได้อย่างมหาศาลหากกาลี่ประธาน SEC สหรัฐเนี่ยได้ลาออกครับ นักลงทุนครับเชื่อว่าการลาออกจากตำแหน่งของกาลี่เนี่ยจะช่วยลดความไม่แน่นอนทางกฎหมายที่ XRP เผชิญอยู่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ หากข่าวนี้เกิดขึ้นจริงและราคา XRP เนี่ยมีโอกาสพุ่งสูงถึง 60% ครับผม Ripple ครับยังเตรียมตัวผลักดันโครงการใหม่ๆ เช่น ETF และ Stablecoin เพื่อสนับสนุนการเติบโต แต่ใดๆครับ ต้องเตือนเพื่อนๆไว้นะครับว่าการลงทุนครับย่อมมีความเสี่ยงเนาะ ก่อนลงทุนควรหาข้อมูลให้ดีครับผมเนาะ ก็อย่างที่บอกครับว่าโอกาสที่จะพุ่งเนี่ยมันก็มีครับ โอกาสที่จะร่วงมันก็มีเนาะ อย่างที่บอกว่าโอกาสที่จะพุ่งถึง 60% เนี่ย ถ้าเกิดแกรี่เนี่ยลาออก แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่ลาออกหรือแกลาออกจริงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ครับว่าราคาเนี่ยจะพุ่งถึง 60% ครับผมเนาะ แต่ยังไงก็ตามครับ ก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังเนาะ โอเค มาดูราคาเหรียญคริปโตต่างๆกันดีกว่าครับสำหรับบิตคอยน์วันนี้ครับที่3 ล้าน2เนาะ ราคาในย่อตัวลงมานิดหน่อยครับผม ส่วน ethereum ครับย่อตัวลงมาหนักมากเลยครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 111,000 ครับผม ย่อลงมาที่ 1.5% ครับผม ส่วนเหรียญครับเนี่ยโหยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ อยู่ที่ประมาณ 66 บาทครับผม ย่อตัวลงมาที่ 2%เนาะ ADA ครับอยู่ที่ประมาณ 32 ครับ ย่อตัวลงมาที่ 6.7%แหมแต่ละเหรียญเนี่ยคือแบบย่อลงมาหนักมากเลยครับ แล้วก็ Dogecoin ครับ Dogecoin ครับที่ประมาณ 11 บาท 30 ตังค์ครับ ย่อตัวลงมาที่ 2.8%ครับผม Dogecoin เนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยนะ คือตอนเนี้ยราคาย่อตัวลงมาหนักมากครับผม และที่ขาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือ Luna Classic ครับ ตอนนี้ครับราคาที่ประมาณ 0.03 นั่นเองครับผม ก็ย่อตัวลงมาที่ประมาณ 5% เลยนะ แล้วก็ XRP ครับลูกรักใครหลายคนครับ ตอนนี้ครับประมาณบ่าย 3เกือบบ่าย 4 แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ on กี่โมง ก็ตอนนี้ราคาที่ประมาณ 84 บาทนะครับผม ย่อตัวลงมาที่ 3%ครับ อย่างที่ว่ากันไปครับ XRP เนาะ คือเมื่อเช้าเนี่ยราคาเขียว รู้สึกว่าจะเขียวทั้งตลาดนะ แต่ตอนนี้ราคาเนี่ยย่อตัวลงมาครับ ก็ดูได้จากไทม์ไลน์ 4 ชั่วโมงเนาะ เราเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ย ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เอ๊ะมันเป็นค่าดอลลาร์ ประมาณ 88 มั้ง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นค่าเงินบาทดีกว่าจะได้ดูง่ายๆเนาะ คือเมื่อเช้าเนี่ยประมาณ 7 โมงครับ ราคาเนี่ยพุ่งเขียวขจีทั้งในเฟซเนี่ยเต็มเลยครับว่า อะไรนะ go to the moon Luna Classic ไอ้ <laughs> Luna go to the moon XRP บางคนโพสในทวิตเนี่ยคือเป้าไปแล้วที่ 10 ดอลลาร์ที่ 100 ดอลลาร์เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นค่าบาทดีกว่าได้ดูง่ายๆ ก็ประมาณ 7 โมงเช้าเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ เนี่ย อย่างที่ผมบอก 88 89 ครับ ช่วงเมื่อเช้าเนาะ ที่มีแท่งเขียวตรงนี้ครับ ก็อย่างที่ว่าครับ เมื่อราคามันขึ้นครับ คนที่ซื้อที่ราคาประมาณ 84 83 84 พวกเนี้ย ก็เริ่มเททิ้ง ไม่ใช่เททิ้งสิ เทขายทุนเนาะ เพื่อเอาทุนคืน บางคนก็ซื้อมาหลายเหรียญนี่ไง ก็เมื่อได้มาก็ขายเอาทุนคืนดีกว่า ประมาณนี้ครับผม อย่างว่าครับ เมื่อมันขึ้นก็ต้องรีบขายเนาะ เมื่อมันลงก็ต้องรีบซื้อ จำไว้นะครับ ท่องไว้นะครับว่า เขียวซื้อแดงขาย เขียวซื้อแดงขายไม่ <laughs> เขียวซื้อแดงขายไหมล่ะ <laughs> ติดดอยไปดิ ก็อย่างที่ว่าครับ แดงให้ซื้อเนาะ เขียวให้ขายครับผม เนาะ ไม่ใช่เขียวซื้อแดงขายนะ ถ้าเขียวซื้อเนี่ยติดดอยเหมือนผมนะ บอกไว้ก่อน <laughs> ข้างบนมันโคตรหนาวเลยยิ่งช่วงนี้ครับ อากาศเนี่ยแถวร้อยเอ็ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 องศานะเมื่อเช้าถ้าจำไม่ผิด คือหนาวมากเมื่อเช้าไม่อยากลุกไปไหนเลย <laughs> อย่างว่าครับ ยิ่งติดดอยยิ่งเจออากาศหนาวเนี่ย หูย ผ้าห่มก็ไม่อยู่ครับตอนนี้ ต้องรอให้ XRP ขึ้นมาที่ 5 ดอลลาร์นู่นเลยครับ ถึงจะหายหนาวครับผม <laughs> เนาะ ก็ยังไงก็ตามครับ อย่างที่ว่าไปครับ ก็ย้ำกันอีกทีว่าการลงทุนเนี่ยย่อมมีความเสี่ยงครับผม ว่าจะเป็นคริปโตเหรียญต่างๆ เหรียญ Luna เหรียญ XRP ADA Bitcoin Ethereum blah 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 ครับ ทุกเหรียญครับมีความเสี่ยงครับ มันคิดจะขึ้นมันก็พุ่งแบบไม่สนใจโลกเลยครับ มันคิดจะลงมันก็ดิ่งลงเหว ยกตัวอย่างเช่น Luna Classic ครับ ราคาเมื่อก่อนหูยสวยมากครับ จู่ๆครับ ราคาเนี่ยลงมาที่0สตางค์ก็มีเนาะ อย่างที่ว่าแหละครับ การลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นครับ หาข้อมูลให้ดี และก็มั่นใจในตัวเองก่อนลงทุนนะครับผม เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาป้ายกาวเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี see you next time อย่าลืมติดดอยเหมือนผมนะ บ๊ายบาย